เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปี 2536 นะฮะ ต่อโค้ดคูณนะครับนะเหรียญนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะสภาพสวยๆเลย ผิวเดิมๆนะครับ นี่เลยนะด้านหน้าคมชัดนะฮะสวยจมูกโด่งนะครับ ด้านหลังนะฮะก็นะฮะผิวเดิมสวยนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นบล็อกหลังเม็ดงานะฮะนิยมนะฮะเล่นหากันนะครับ พระสร้างไม่เยอะนะฮะสร้างน้อยนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะโทรสายตรงมาได้เลยนะฮะ 088-789-4956 นะฮะหรือจะทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ID Line th789456 นะฮะหรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะฮะในเมืองบุรีรัมย์นะครับ สามารถนัดรับได้นะฮะต่างจังหวัดเราส่งไปรษณีย์ให้นะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเลยนะฮะสวยๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ